So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel สู่เดียวเช่นเคยครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ห้า อันดับมือถือสเปคแรงน่าใช้มากๆเลยนะครับ ลดราคาเนี่ยแรงมากเลยทีเดียวนะครับ คุ้มกว่านี้เนี่ยหาซื้อแทบไม่ได้แล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองครับ ก็แต่ละรุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่าสเปคที่ให้มากับราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ใครที่สนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ Samsung Galaxy เอ สิบหก นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นราคาประหยัดของแบรนด์ Samsung ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะราคาล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แต่ว่าราคาที่ลดลงมาเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัวจอ Super AMOLED ของทาง Samsung ด้วย ก็ถือว่าคุ้มไปใหญ่เลยนะครับ ใครที่สนใจมือถือคุ้มๆรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ จอจะเป็นแบบ Super AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ย ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แต่ก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู จะเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เลยครับ และก็ในเรื่องของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาให้นะครับ กล้องหลังให้มา สาม เลนส์เลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก ห้า ล้าน แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ และก็ในเรื่องของราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ สามพัน ปลายๆ ประมาณนี้ครับ อันดับที่ สี่ ครับ Honor เอ็กซ์ เจ็ด ซี นั่นเองนะครับ ก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และก็ตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ราคาค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ และก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยมากๆเลยรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มาให้เลยนะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ส่วนทางด้านของตัวชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว Snapdragon นะครับ หกแปดห้า นั่นเองนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ และก็ในเรื่องของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM แปด กิก นะครับ ส่วน ROM เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเองครับ กล้องหลังให้มา สอง เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่สามครับ vivo วาย สองร้อยห้า จี นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ และก็รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยถือว่าราคาลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ตีไป หมื่นหนึ่งพัน นะครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างขายดีด้วยเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาคุ้มมากๆในตอนนี้เลยนะครับ และก็ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยตัวนี้บอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างพรีเมียมและก็สวยมากๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ สำหรับในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED เลยนะครับ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชันสิบสี่ ด้วยนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังให้มา สอง เลนส์นะครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ แปดสิบ วัตต์เลยนะครับ ถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะครับ แปดสิบ วัตต์เนี่ย แล้วก็ในเรื่องของราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ อันดับที่สองครับ Poco เอฟ เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็เป็นมือถือสุดคุ้มค่ามากๆ และก็สเปคเนี่ยก็แรงมากๆเหมือนกันนะครับ จากแบรนด์ของ Poco นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสเปคนั่นเองนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะลดไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่มากๆเลยนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยก็เลยลดไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มกับสเปคมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยอยู่ในเรทระดับเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใครที่มีงบค่อนข้างจำกัดนะครับอยู่ที่หมื่นหนึ่งแล้วก็ต้องการมือถือสเปคแรงไปเล่นเกมหรือว่าไปทำอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวในเรื่องของจอภาพอยู่ที่ หกจุดแปดสาม นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบห้า ครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ เลยนะครับ ความเร็วที่ สามจุดสองหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ครับ มีความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยให้มา สอง เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดห้า ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวเนี่ยมาที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ Honor Magic เจ็ด Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเรือธงเลยนะครับของแบรนด์ Honor ที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจที่สุดนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใหม่มาก แต่ก็ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็เปิดตัวมาที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ถ้าเทียบกับในเรื่องของสเปค และก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของตัวกล้องเป็นหลักนะครับ กล้องนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคนะครับที่ถือว่าให้มาระดับเรือธงเลยนั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้เรียกได้ว่าห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้แน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบห้า แล้วนะครับ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon แปด Elite นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในความจำเนี่ย ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก มาให้เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังให้มา สาม เลนส์ด้วยกันครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก สองร้อย ล้านพิกเซล แล้วก็อีก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมนั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเสียงนะครับรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเอ่อข้อมูลนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ในเรื่องของตัวคลิปเนี่ยนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดมากนักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ